อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า พามาชมตู้ของเล่นค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ของสะสมมาจอกมาแจ๊กสมัยเป็นเด็กสมัยเป็นสาว จนตอนนี้ค่ะ มาจอกมาแจ๊กค่ะ มาจอกมาแจ๊ก มาจอกมาแจ๊กเลย มาจอกมาแจ๊กเลยค่ะ สะสมไป น่ารักบอคะพี่น้องค่ะ ดึงดึง <laughs> น่ารักวะคะ ไปพาไปดูแก๊ง3 อ แก๊ง3 อ น่ารักไหมคะ น่ารักไหม มีคนหนึ่งกระโดดข้ามรั้วไปแล้วมาลูก ยายถ่ายขอถ่ายคลิปแป๊บหนึ่ง อาดา ดื้อสุดๆเลย ดื้อสุดๆเลยค่ะ ตี 4กว่าค่ะพี่น้องของ เสาร์วัน ศุกร์ที่ 15 กันยายน 66 ค่ะ เอามาเบิ่งเขาเจ้ารบกันค่ะพี่น้อง นี่ตู้นี้ยังถ่ายไม่เสร็จ ตู้นี้ ตุ๊กตา ตู้นี้ แล้วก็ตู้นู้น ตุ๊กตุน ตุ๊กตา ของบ่ได้มีราคาหลายดอกค่ะพี่น้อง แต่ว่ามีคุณค่าทางจิตใจเนาะค่ะเฮาก็ สะสมแนวเฮาว่ามันตาหัก ของไม่ได้มี ราคาสูงอะไร มาตอกมาแตกเอาลูกเนาะ ก่อนอื่นก็ฝากกด ติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกดไลค์กดแชร์ให้พวกหนูด้วยนะคะ คนนี้พี่คนโตน้องแอนนี่ค่ะ2 กิโล 8 ขีดแล้วค่ะ คนนี้น้องรอง2 กิโล 6 ขีด คนนี้ไอวี่น้องเล็ก เด็กผู้ชาย20 นิ้วค่ะคนนี้ เป็นไอวี่1.2 กิโล 1.2 เลย 1.3 ไอวี่ 1.3 ดื้อค่ะพี่น้อง ใกล้ จะนักทอแม่ละค่ะผู้เอื้อยไง แม่เขา 3.7 นับฮอดมื้อนี้เขาเจ้าก็ได้65 วัน <laughs> 2 เดือนกับ5 มื้อจ้าพี่น้องค่ะ เพิ่นคลอดวันที่10เพิ่นออกมาวันที่10กรกฎาคม66อะค่ะ10กรกฎาคม66ถ้วยกาแฟค่ะพี่น้องค่ะ มาน้องมาแนง <laughs> เก็บของมาน้องมาแนง แต่ก่อนชอบดื่มกาแฟมากค่ะ เดี๋ยวนี้เลิกแล้ว เลิกแล้วคุณหมอไม่ให้ดื่มกาแฟค่ะ สงสารคุณหมอค่ะ ต้องเชื่อฟังคุณหมอค่ะ น่ารักไหมคะอียะสู้กันสู้กันสู้กันบ่ลูกเอ้ย คุณนะ คุณนะ คุณนะต่อสู้ต่อสู้นะ นะตื่นมาแต่ดึกๆนน ตื่นมาเจ้ามาตื่นมาปลุกแต่ดึกๆคุณค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย ดื้อค่ะกับแม่นทีมนี่ล่ะจ้ะ หนูดื้อมากเลยคนนี้พ่อชิวาว่าแม่ชิวาว่าทำไมได้แบบนี้ครับพี่น้องคะ แม่หนูบูลลี่กลายเป็นกลายพันธุ์แล้ว <laughs> หนูกลายพันธุ์แล้ว <laughs> ตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่ง ตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่งยายซื้อของเล่นให้เดี๋ยวไปเอาของเล่นมาให้เพื่อนกันค่ะพี่น้องค่ะ ตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่ง เอาไหมของเล่น <laughs> เดี๋ยวค่อยออกไปเล่นนะลูกนะ เดี๋ยวค่อยออกไปเล่นไหนขอดูตาหน่อยไอ้แลบลิ้นลิ้นกระดำด้วยค่ะพี่น้อง เขาว่าหมาลิ้นดำกัดบ่คะ <laughs> นี่แหละค่ะหมาดู หมาดู ลิ้นดำเล็บดำดำทุกส่วนยกเว้นพุง คนนี้ก็ดำทุกส่วนยกเว้นพุง <laughs> พ่อเขาสีขาวแม่เขาสีขาวนะคะ เป็นชิวาว่า แต่ว่า พ่อเขาจะมีพวงหางสีดำค่ะ แบบลูกชายค่ะ พวงหางสีดำขอดูไอวี่หน่อย นี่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 ค่ะ พี่น้องค่ะ พวงหางสีดำเห็นไหมคะ แบบพอด้วยค่ะนี่ แต่พ่อเขาไปอยู่สวรรค์แล้ว ลูกกำพร้าด้วยค่ะนี่พี่น้องค่ะ ฝากติดตามเนี่ยเด้อค่ะเด้อ กดติดตาม กดกระดิ่ง กิ้งกิ้งกังกัง กังกังกุ้งกิ้ง จับหมาใส่กระด้งนะคะ คันเฮาว่าจับใส่จังซี่ล่ะบ่ได้ทายงามเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มีคนบอกว่าไม่อยากให้โตเลยกำลังน่ารักมาก <laughs> กำลังซนมากยายบอก <laughs> แล้วก็มีเพื่อนบอกว่า <laughs> นี่ คุณผู้ชมเพื่อนบอก FC เพื่อนบอกว่า สีสวยมากครับ เพื่อนว่านะคะ ได้สีดำสองตัวตอนแรกอีแม่ว่าเฮ้ย เป็นยังไงล่ะได้สีดำสองตัวคนนี้ออกตี 5:15 นาทีจ้ะคนนี้ออกตี 5:35 นาทีห่างกัน20 นาที ผู้นี้ออกลืนมูค่ะ ออก6 โมงคุณ ห่างเป็นชั่วโมงเลยค่ะนี่เนี่ย โล3 ขีด ห่างจากเอื่อยค่ะ เอื่อยไงเบิดล่ะ ไอวี่ ไอวี่ครับ รายงานตัวสมาชิกหน่อยครับเนี่ย รายงานตัวหน่อยลูกอ่ะนะนะนะ รายงานตัวพี่ๆพ่อๆแม่ๆ FC หน่อย พี่น้องคะรับชมจากทางใดสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เด้อค่ะ คนนี้น้องแอนนี่ คนนี้น้องแอนนี่ ลูกชิวาว่าแต่เป็นพุดเดิ้ลยักษ์นะ คนนี้น้องเอมมี่ คนนี้น้อง ไอวี่ ยายจะปล่อยแล้ว พี่น้องคะขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์จ้า ขอให้ FC พี่ๆพ่อๆแม่ๆมีแต่ความสุข ความเจริญไม่เจ็บไม่จนไม่ไข้นะคะ สำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามด้วยจ้า บ๊ายบาย พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ